วันนี้มาติดตามความคืบหน้าจากทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ
ค่ะ
มีการประกาศออกมาแล้วนะคะว่าในปีนี้จะมุ่งเป้าเป็นธนาคารดิจิทัลกันด้วยค่ะ โดยทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ มีการออกมาเปิดเผยค่ะ เตรียมที่จะมุ่งสู่ธนาคารดิจิทัลนะคะ และที่สำคัญตั้งเป้ายืนหนึ่งใน Digital Wealth ด้วยค่ะ เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับลูกค้าทุกกลุ่มโดยทางด้านของคุณกิตจันทโนทกประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารไทยพาณิชย์ เปิดเผยนะคะว่าธนาคารไทยพาณิชย์ได้ประกาศวิสัยทัศน์ใหม่ในการเป็น Digital Bank with Human Touch สร้างความประทับใจให้ลูกค้าด้วยบริการที่รู้จักลูกค้าผ่านข้อมูล และรู้ใจลูกค้าผ่านความรู้สึก ด้วยการวางยุทธศาสตร์ดาวเหนือที่มุ่งสู่การเป็น Digital Bank อันดับหนึ่งด้านการบริหารความมั่งคั่ง พร้อมยกระดับประสบการณ์ให้บริการที่เชื่อมถึงกันอย่างไร้รอยต่อในทุกช่องทางด้วย Omnichannel ธนาคารนะคะได้ริเริ่มโครงการสร้างความมั่งคั่งให้กับลูกค้ากลุ่ม Emerging Wealth เพื่อเจาะตลาดกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพและมีความต้องการที่จะสร้างความมั่งคั่งระยะเริ่มแรก โดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะเข้ามาช่วยแนะนำทางเลือกการออมและการลงทุนที่เหมาะสม เพื่อสร้างข้อเสนอแบบรู้ใจเฉพาะบุคคล และจะนำเทคโนโลยีมาปรับใช้กับลูกค้ากลุ่มอื่นๆต่อไปในอนาคตค่ะ
ช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมานั้นเองเนี่ย คนทุกคนเนี่ยมีความคุ้นชินกับการใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางดิจิทัล และก็คุ้นเคยกับการใช้แอปพลิเคชันทางดิจิทัลมากขึ้น และในเวลาเดียวกันท่านก็จะเห็นเช่นเดียวกันว่า แนวทางการลงทุนทางเลือกของลูกค้านั้นมีอยู่อย่างมากมาย และจะเห็นคนรุ่นใหม่นั้นเนี่ยเข้ามาสนใจการลงทุนมากขึ้นนะครับ ในอนาคตอีกไม่นานนั้นนะครับ เราเชื่อนะครับที่ธนาคารไทยพาณิชย์ว่ากลุ่มลูกค้าที่เป็น emerging wealth หรือคนระดับกลางที่กำลังจะมีบทบาทในการลงทุนนั่นเองเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นเป็นหลายเท่าตัว ธนาคารจึงมั่นใจแล้วก็ปักหมุดครับว่าเราต้องการที่จะพัฒนาธนาคารให้เป็น digital bank และตอบโจทย์ความมั่งคั่งผ่านดิจิทัลแอปพลิเคชันเพื่อตอบโจทย์การบริการอย่างไร้รอยต่อให้กับลูกค้าครับ
สำหรับเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ธนาคารตั้งเป้าการเติบโตสินเชื่อประมาณไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ และสร้างผลตอบแทนผู้ถือหุ้นมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ และหลังจากปรับกระบวนการให้เป็นดิจิทัลตามแผน สาม ปี ธนาคารตั้งเป้าจะลดอัตราส่วนค่าใช้จ่ายต่อรายได้ให้ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลักดันสินเชื่อสีเขียวเพิ่มอีก หนึ่งแสนล้านบาท ตามนโยบายด้านความยั่งยืนหรือว่า อี เอส จี รวมถึงเป็นอันดับหนึ่งนะคะ Wealth Wallet Share เพื่อก้าวสู่การเป็นที่หนึ่งในใจลูกค้าทุกกลุ่มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ตั้งเป้าเลยนะคะในการนำเสนอประสบการณ์ใหม่ๆนะคะให้กับลูกค้าที่ใช้บริการของไทยพาณิชย์ละค่ะ